สวัสดีครับผมแพทห้าสองพระสมเด็จครับ ก็วันนี้ต่อจาก อี พี ที่เจ็ดสิบหกนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับที่หายไปหลายวันเพราะว่าติดภารกิจ นะครับในธุรกิจตัวเองมากมายนะครับ ก็ ในระหว่างที่ทำธุรกิจก็คิดนะครับ คิดว่าจะจะทำยังไงให้เพื่อนๆได้เห็น คราบน้ำมันตังอิ๊วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคราบน้ำมันตังอิ๊วอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีคำถามที่ เพื่อนๆส่งมาในคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากจะรู้ผม วันนี้ผมจะพยายามนะครับ สื่อให้ให้เห็นภาพมากที่สุดนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนึงก็คือคราบน้ำมันตังอิ๊วนะครับ คือตัวน้ำมันตังอิ๊วเนี่ยใช้เป็นส่วนผสมหนึ่งของพระสมเด็จนะครับ เขาจะเอามาคลุกเคล้า พระสมเด็จจะมีมวลสารต่างๆ แล้วก็มีปูนเปลือกหอย มีกล้วย มีข้าวสุก แล้วก็มวลสารต่างๆ แล้วผสมเข้าไปใน ในครกนะ แล้วก็ตำตำเข้ากัน ระหว่างนั้นก็ก็คือใส่น้ำมันตังอิ๊วไปด้วยนะครับ การใส่น้ำมันตังอิ๊วเนี่ยเพื่อที่จะลดการแตกร้าวของพระสมเด็จ นะครับ เพื่อให้พระสมเด็จมีความสวยงาม มีความคงทนนะครับ จนถึงปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าพระองค์ไหนที่มี มีตังอิ๊วเป็นส่วนผสมเนี่ย ก็จะมีความแข็งแข็งแรงคงทน นะครับ ในระหว่างที่ผม ทำงานไปด้วยเนี่ย แล้วก็คิด ว่าจะทำยังไงกับการถ่ายภาพเนี่ย ก็ได้ไปทดลองถ่ายภาพนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูว่าจริงๆแล้วอย่างอย่างองค์ตรงเนี้ย มันก็จริงๆองค์เนี้ยถ้าเกิดส่องเนี่ยก็ คือจะส่องฉลับฉลับแบบเนี้ยฮะ แล้วก็ใช้แสงแค่ไฟแค่ดวงเดียว แต่ถ้า จะต้องถ่ายรูปมันมันถ่ายมากยากถ่ายยากมากนะครับ ผมก็พยายามนะฮะ จริงๆแล้วองค์เนี้ยมีคราบน้ำมันตังอิ๊วนะเยอะไปทุกส่วนเลยนะครับ ด้านหน้านะ ด้านหลังก็มีนะครับ แต่ว่าผมพยายามถ่ายรูปเห็นไหมครับเพื่อน คือมันถ่ายภาพมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยฮะ คือ มัน ข้อควรระวังก็คือเราต้องดูจริงๆนะว่า มันเป็นเงาสะท้อนของของผิวพระ หรือว่าเป็นเงาสะท้อนของ ของคราบน้ำมันตังอิ๊วนะครับ เพราะว่าคราบคราบน้ำมันตังอิ๊วเนี่ยจะมีเป็นเป็นลักษณะคล้ายแผ่นฟิล์ม เคลือบอยู่บนผิวพระนะครับ จริงๆเราก็จะจัดอยู่ว่าเป็นผิวพระก็ได้นะครับ จะอยู่ตรงเคลือบเคลือบอยู่ แล้วก็จะมองเห็นแบบแสงเป็นแสงสะท้อนแบบคล้ายๆแฟลชนะครับ แล้วก็ บางเฉียบบางมากๆนะครับ ระดับแบบประมาณไมครอนเลยนะครับ ส่วนไหนที่มี มีคราบน้ำมันตังอิ๊วปกคลุมอยู่ ส่วนนั้นก็จะมีความคงทนนะครับ เนี่ยผมให้เพื่อนๆเห็นนะครับ จริงๆเอ่อผมจริงๆผมมีรูปนะครับ รูปที่ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ แต่ว่าอยากให้เห็นขั้นตอนก่อนว่ากว่าจะได้ภาพออกมาเนี่ยมันก็มีความยากนะครับ นะครับ ผมก็ค่อยๆไล่โฟกัสไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่เห็นความชัดของ ของการเห็นคราบน้ำมันตังอิ๊วนะครับ แล้วก็แถมยังทำให้มีความรู้สึกว่าพระองค์นี้ไม่แห้งด้วยกระทั่งที่แห้งเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เป็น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 ผิวพระแล้วก็เป็นคราบ แต่ว่ามันองค์ภาพนี้มันมองไม่ชัดนะครับเนี่ยคราบน้ำมันตังอิ๊วจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่าจะเป็น เป็นเป็นเป็นจะเป็นผิวพระก็ได้ แล้วก็เนี่ยฮะ มันจะเป็นแผ่นฟิล์มอย่างเงี้ยครับ ถ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเงา เป็นเงาของเงาสะท้อนของ ของผิวพระมันมันจะไม่ใช่แบบนี้เพื่อนๆสังเกตดูว่า คือตรงจังหวะที่สะท้อนมาเนี่ย มันก็จะมี มีจุดที่ไม่มีเงาสะท้อนใช่ไหมครับ แต่ว่า จุดที่มีเงาสะท้อนเนี่ย มันมันจะเป็นแผ่นนะครับ อันนี้ค่อนข้างแผ่นค่อนข้างใหญ่เนี่ยนี่จริงๆแล้วพอขยายก็ยังดูแบบไม่ค่อยชัดนะครับ จะมองเห็นนะครับ แล้วบางองค์เนี่ยก็เห็นยากมากแล้วถ่ายลักษณะเดียวกันก็ไม่เห็นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะผมก็หาภาพที่มันดูดีที่สุด นะครับ พยายาม นี่ครับ น่าจะเป็นภาพนี้ฮะ เพียงแต่ว่ามือมัน คือผม เอากล้องตั้งแล้วก็ ใช้ เอาไม่ใช่กล้องสิ เอาโทรศัพท์ ตั้งแล้วก็ แล้วก็ถ่าย แล้วก็กดถ่ายนะ มือมันก็ค่อนข้างสั่นครับนะ อันนี้ก็จะเห็นแบบ เป็น อันนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ ก็ภาพสุดท้ายนี่แหละ โอเคสุดแล้วนะครับ ภาพนี้ ภาพนี้เนี่ยครับ ภาพนี้แหละครับ เนี่ยครับ เพื่อน เพื่อนๆครับ ก็ <coughs> เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เวลา เวลาเราได้พระมาเนี่ย เรากลับมาที่บ้านบางทีเรา เอ่อ ต้องค่อยๆฝึกนะครับ ฝึกดู ค่อยๆดูผิว พอเราเจอผิวแห้งๆปุ๊บเนี่ย บางทีเราไปพื้นที่ข้างนอกเนี่ย มันมีแสงทั่ว เราบาง บางทีทำให้เรามองเห็น คราบน้ำมันตังอิ๊วได้ยากมากนะครับ แต่ถ้าเรามีประสบการณ์เราก็จะมองไม่ยาก แต่วิธีเวลาเอากลับมาบ้านก็เปิดไฟแสง แสงวอร์มหลอดเดียวนะครับ ก็คือ เอ่อ หลอดสี สีส้มๆอะครับ พอหลังจากนั้นนะเราก็เอามาแบบฉลับฉลับแบบที่ ที่ทำให้เพื่อนๆดูครับ ประมาณอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย เสาะอย่างเงี้ย ฉลับ แล้วแต่ว่าแสงอยู่ตรงไหน เราก็ใช้กล้องแล้วเราก็ระหว่างนี้เราก็พลิกหา พลิกหามุมแสง ครับ พอเราพลิกหามุมแสงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะ ก็จะ พอเจอแสงสะท้อนเราก็ค่อยๆ ค่อยๆนะครับ โฟกัสเข้าไปเรื่อยๆ โฟกัส แล้วก็เข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆ จนพอเราเห็นปุ๊บเนี่ย เราก็มือให้นิ่งๆเลยนะครับ จังหวะนั้นให้เรามือนิ่งๆ พอเรามือนิ่งปุ๊บเนี่ย เราก็ดูว่า พิจารณาดูว่าเป็น แสงสะท้อนจากผิวพระหรือเป็น แสงสะท้อนจากคราบน้ำมันตังอิ๊ว นะครับมันมันใกล้เคียงกันมากแต่มันไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการมองถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ย ตาคมๆหรือว่าสายตาดีๆเนี่ยก็จะมองเห็นได้ไม่ยากนะครับ ผมคิดว่า คลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อต่อคนที่กำลังดูอยู่ซึ่งคราบน้ำมันตังอิ๊วเนี่ยคือถ้าเห็นในพระองค์ไหนก็จะแท้เลยนะครับเพราะว่า น้ำมันตังอิ๊วเวลาแห้งค่อนข้างแห้งช้านะครับประมาณสักสามสิบกว่าปีขึ้นไปแต่ว่าพระที่สามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีขึ้นไปกับพระที่ร้อยกว่าปีเนี่ย ความแห้งก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่น สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยเขาก็ใส่คราบน้ำมันตังอิ๊วเหมือนเขาก็ใส่น้ำมันตังอิ๊วเหมือนกันเป็นส่วนผสมนะครับ ซึ่งการการเวลาเราส่องไปก็จะไม่เหมือนกันกับพระเก่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกดู ให้ให้ให้มองเห็นถึงความแตกแตกต่างระหว่างคราบน้ำมันตังอิ๊วที่แห้งแล้วของเก่ากับคราบน้ำมันตังอิ๊วที่แห้งแล้วของใหม่ นะครับซึ่ง การเรียนรู้ ของพวกนี้มันเราจะต้องใช้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ใช้ทั้งการได้ได้มองซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีความ มีความเก่งทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะแบบ ยังไม่มีโอกาสที่ได้เห็นของแท้หรือว่าได้มีโอกาสได้เห็นของแท้หลายๆองค์นะครับผมก็ค่อนข้างโชคดีก็เจอของแท้เรื่อยๆนะครับก็ แรกๆก็ยากหน่อยนานหน่อยนะครับพอหลังๆมาเราก็ ก็เริ่มเจอเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าพระจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมาศึกษาแบบชัดๆศึกษาแบบค่อยๆดูดีๆนะครับก็จะรู้ว่า คนที่ยังขาดความรู้ที่ถูกต้องยังมีเยอะมากพระเพราะฉะนั้นพระแท้ก็ยังมีอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไปยังมีอยู่อยู่พอสมควรนะครับ คือถามว่าเราอุปโลกเองไหม คือ พอเพื่อนๆเอากลับมาพิจารณาแล้วนะเพื่อนๆก็จะเห็นเลยครับว่า ว่าเป็นยังไงนะครับพระแท้กับพระปลอมเนี่ยพระเก๊เนี่ยเวลาส่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆบ่งบอกถึงความเก๊ไปเรื่อยๆพระแท้จะค่อยๆบ่งบอกพระแท้มาเรื่อยๆ จริงๆแล้วในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ ไม่ไม่สามารถฟันธงได้ทันทีนะผมต้องเอามาพิจารณาอยู่สักสักระยะหนึ่งนะก็ต้องดูหลายองค์ประกอบหลายองค์ประกอบแล้วก็บางองค์เนี่ยใช้เวลา สองสาม เดือนผมถึงจะรู้ถึงถึงจะมองว่าองค์นี้แท้ได้นะครับ นะครับแล้วก็ผมก็คิดว่า ไม่ไม่ไม่น่าจะมีใครที่สามารถที่จะฟันธงว่าองค์นั้นน่ะแท้ทันทีนะครับก็จะมีแค่แบบดูได้คร่าวๆนะครับถ้ามีความรู้แล้วมีความเข้าใจแบบที่ผมเข้าใจเนี่ยก็จะรู้ว่ามันก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ก็ คราบน้ำมันตังอิ๊วก็มีประมาณนี้ครับ นะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ผม Pach ห้าสอง พระสมเด็จก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมก็จะพยายามหาอื่นๆข้อมูลอื่นๆมาครับแต่ตอนนี้ก็มีพระแท้หลายองค์ที่อยากจะเอามาคุยนะครับ แต่ช่วงวันช่วงเวลานี้เวลาน้อยมากนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะกลับมาอัดคลิปแล้วก็เอามาให้ความรู้เพื่อนๆนะครับจะได้เอาความรู้ต่างๆเนี้ยไปเสาะแสวงหาพระสมเด็จที่แท้แล้วก็ที่ถูกต้องกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ